เรื่องนี้ไปดูมหาพายุ อ๋อไม่ใช่ พายุมหาแรงมากด้วย
บนพจน์เกิดพายุพัดกระหน่ำที่สตูล
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง พายุกำลังเข้าที่จังหวัดสตูลครับ เฮ้ยแกจะเอาเรือไปทำไมอ่ะมันอันตรายนะแล้วจะให้ทำยังไงนี่มาหลบที่บ้านพี่ดิเห็นหลังคาไหมมาหลบในนี้ปลอดภัยโอ้โหแต่หลังคาบ้านมันก็พาเยอะพาเยอะแล้วนะ เฮ้ยมันก็พเยอะพเยอะงี้มาหลายทีแล้วมันไม่เป็นไรหรอกจะออกเรือไปทำไมมันหลบอยู่บ้านพี่ดีกว่า ว้าวโอ้หมดเลยเห็นหมดทั้งบ้านเลยอะเป็นไงล่ะแกฮะหลบบ้านแกเป็นไงนี่โอ้ยใครจะไปคิดล่ะทุกทีมันเอาแค่พเยอะพเยอะโอ้โหรอบนี้มันเอาสโกรนเลยอะเฮ้ยแกอย่าเพิ่งออกเรือนะจะให้ขึ้นไปหลบอยู่บ้านแกอีกหรือยังไงฮะไม่ใช่ เขาจะขอขึ้นเรือไปด้วยขอไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าบ้านนี้อยู่ไม่ได้แล้ว โป๊เลยโอ้ โห ว้ายเห็นหมดเลย <laughs> ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
พัดเอาหลังคาบ้านเปิดแล้วปลิวว่อนไปกับลมแรงพายุวันนั้นก็ทำให้บ้านเรือนได้รับความเสียหายหลายหลังเลย
คุณเจ้าของบ้านจะตกใจ คิดซะว่าได้บ้านเปิดประทุนหลังใหม่ก็แล้วกันนะ เท่เลย
ขอขอบคุณคุณบุญพจน์สุธีประเสริฐชัยจังหวัดสตูลเรื่องพายุถล่มสตูล